สัญญาณเลือกตั้งอบจ.เป็นไงครับ
ครับคือการเลือกตั้งอบจ.วันที่1กุมภาเนี่ยไม่ได้เลือกตั้งครบทุกจังหวัดแล้วนะครับ 76จังหวัดเพราะมีคนลาออกไปก่อน27และมีใบแดงอีก2จังหวัดคือรวมไปแล้ว29นะครับจะเหลือในวันที่1กุมภาเนี่ย47จังหวัดเท่านั้น
ครับเพราะว่ามีคนลาออกก่อนใช้เทคนิค อ๋อ47 จังหวัดนะครับ
นะครับ นายกอบจ.คนเดิมลาออกนะฮะลงสมัครรับเลือกตั้งใหม่เนี่ย21คนชนะเลือกตั้งกลับมาได้แค่13นะครับ
ครับ 13
หน้าใหม่อยู่ในเครือข่ายลงแทน7จังหวัดรวมจังหวัดตากอดีตนายกอบจ.สอบตก7คนนะครับ
ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยใน 29จังหวัดเนี่ยนะ
ใช่ครับที่ผ่านไปแล้วใช่ครับใช่ครับสอบตก 7คน
อ๋อ ครับก็ไม่ได้หมายความว่าอยู่ยงคงกระพันนะ
ครับ
มันต้องทำความดีต่อให้คุณจะเป็นนักเลงเป็นบ้านใหญ่ก็แล้วแต่นี่
ครับ
ถ้าได้เข้าไปแล้วไม่แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เขาเห็น เขาก็ต้องไม่เลือกกลับมาเขาก็อยากได้คนที่ตั้งใจมาทำงานแก้ไขปัญหาให้เขานะครับ
ครับ ครับ
ฐานที่มั่นการเมืองใหญ่
ครับ
นั่นคือ อบจ.
ก็คืออบจ.ใช่ครับ
ครับ
ก็คือเห็นชอบนะฮะกกต.เห็นชอบไปแล้วนะครับเรื่องการเลือกตั้งนะครับก็ไปกำหนดวันที่1กุมภาเปิดรับสมัครก็คือ23ก็คือพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะครับ
อ๋อก่อนปีใหม่เปิดรับสมัครแล้ว
ใช่ครับแล้วก็ถือเป็นการจำลองการเลือกตั้งระดับชาตินะครับเป็นการสร้างฐานเสียงในทางการเมืองครับ
มีนัยยะทางการเมืองใหญ่แน่ๆว่ามีผล
ครับใช่ครับ เพราะการเลือกตั้งนายกอบจ.เนี่ยไม่มีข้อกำหนดให้ผู้สมัครต้องสังกัดพรรคนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมีการสนับสนุนกันอยู่เป็นที่ทราบกันดี
ครับ และกลุ่มบ้านใหญ่เนี่ยนะต้องบอกว่าที่น่าจับตาที่สุดมีจังหวัดเหล่านี้
ครับ
ซึ่งตำรวจก็มีข้อมูลแล้วมีนครปฐมชลบุรีสุพรรณบุรีพิจิตรบุรีรัมย์เพชรบุรีเพชรบูรณ์สงขลา
ใช่ครับ นราธิวาส
นราธิวาส
นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีเชียงรายศรีสะเกษนครราชสีมานครพนมหนองคายครับ
ครับ อันเนี้ยเป็นหนึ่งอยู่ใน118เป้าหมายใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ครับใน 34จังหวัด 34จังหวัดอยู่ครับ
ที่ตำรวจนั่นนะ ใน 34 จังหวัดนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ให้เห็นผลการเลือกตั้งนายกอบจ
ครับ
14 27 จังหวัด
ครับ
ที่เหลือเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ภูมิใจไทยได้เยอะนะ
ใช่ครับได้เยอะมากครับ
เพื่อไทยก็ได้เยอะสูสีกันเลย
ครับ
นะครับต้องบอกว่า
ครับ
สูสีกันเลยนะ
แล้วก็มีรวมไทยสร้างชาติแทรกบ้างนะฮะกลุ่มผู้กองธรรมนัสพลังประชารัฐที่สระแก้วอันนั้นก็คือแทบจะลงคนเดียวเลยนะครับนะฮะและอิสระมีนิดหน่อยครับ
ครับ ก็ต้อง ทีนี้ไปดูยุทธศาสตร์ของ แดงกับน้ำเงินในการชิงบ้านใหญ่กันเป็นยังไงครับ
ครับ ครับฝ่ายแดงนี่ก็ใช้คุณทักษิณเลยตอนนี้เป็นผู้ช่วยหาเสียงครับ
ครับ
ลงพื้นที่หาเสียงจังหวัดเป้าหมายไปที่ไปมาแล้วก็คืออุดรธานีอุบลราชธานีและกำลังจะไปก็คือศรีสะเกษเชียงใหม่นะครับปลุก
ครับ ไปทุกที่ต้องชนะทุกที่ป่ะ
ใช่ครับต้องชนะ
ถ้าแพ้นี่เสียฟอร์มเลยนะ
เสียฟอร์มใช่ครับปลุกกระแสเสื้อแดงมีกระสุนจากส่วนกลางแจกหมื่นแจกเงินหมื่นครับปลายเดือนมกรากระตุ้นแต้ม
ครับ แจก เงินหมื่นนี่มันรัฐบาล
ครับ
ไม่ใช่เพื่อไทย
ครับ
นะครับ สีน้ำเงินล่ะครับ
สีน้ำเงินไม่ส่งผู้สมัครในนามพรรคครับให้บ้านใหญ่พึ่งพาตัวเองนะครับไม่มีกระสุนจากส่วนกลางไม่มีกระแสให้พึ่งพาชนะได้โหนแพ้ไม่เสียหาย
จริงเหรอไม่มีกระสุนจากส่วนกลาง
<laughs> อันนี้ไม่น่าจะจริง
มีจริงเหรอ ไม่น่าจะจริงนะคุณอนุทินล่ะเขาไปช่วยนายกอบจไหม
นะครับ ครับ เขาบอกเขาไม่ช่วยครับ
ไม่ช่วยไม่ปรากฏตัวเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับเขาบอกว่าไม่ส่งทัพใหญ่ช่วยหาเสียงในอบจ.นะครับนะฮะแล้วก็
อ๋อ
ยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยไม่เกี่ยวคือเหมือนกับว่าท้องถิ่นก็ว่ากันไป
ไร้เงา
นะครับ ครับไรเงา
ไร้เงาอยู่ข้างหลัง
ครับ
อยู่ข้างหลังแน่นอน
ครับ
นะครับก็ไม่ว่าที่ปทุมธานี
ใช่ครับ
นายกแจ๊ด
นายกแจ๊สนะครับ
เป็นคนของพรรคไหนตอนนี้
ครับก็ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยแต่ว่าไม่ประกาศ
นะครับ ครับ
ว่าลงในนามภูมิใจไทยแต่สนับสนุน
ครับ
นะครับ
หรืออย่างสุรินทร์ที่คุณทักษิณ
ครับ
ไม่ได้ลงไปแต่ภูมิใจไทยแข่งกันเอง2เบอร์เลยนะฮะตระกูลมุ่งเจริญพรนะครับตอนนั้น
ครับอันนี้แล้วเขายื่นหมูยื่นแมวอะไรกันระหว่างอุบลกับ
นะครับ
นครราชสีมาครับ
ก็คือพอคุณทักษิณไปลงพื้นที่เนี่ยค่ายแป้งมันเขาไม่ค่อยพอใจเพราะว่าเขาก็อยู่เพื่อไทยเหมือนกันนะครับ
ครับ
เขาก็ไปให้เหมือนกับว่าอยู่ๆก็คุณยลดาหวังสุภกิจโกศลเนี่ยภรรยาของกำนันป้อวีรศักดิ์เนี่ยซึ่งเป็นนายกอบจ.โคราชเนี่ยก็ลาออกครับทีแรกบอกว่าจะไม่ลาออกก่อนเพราะวาระ
อ่า อ่า อ่า
พอลาออกแล้วก็มีการส่งสัญญาณว่าอาจจะไม่สมัครใหม่ในนามเพื่อไทย ก็เลย
แต่ตอนนี้น่าจะคุยกันลงตัวแล้ว
ครับคุณทักษิณก็เลยมีข่าวว่าเรียกไปเคลียร์เรียบร้อย
เรียกไปเคลียร์เรียบร้อยน่าจะวันศุกร์ที่ผ่านมาคงเคลียร์ด้วยเพราะไป
ใช่ครับ
ในเวทีอีสานเน็กใช่ไหม
ใช่ครับไปอีสานเน็กที่โคราชด้วยครับ
ที่โคราชนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้น
ครับ
อนาคตของหวังสุภกิจโกศลเป็นยังไงเพราะตอนนี้ยังอยู่ในเพื่อไทย
ใช่ครับก็คือตอนนี้
เขาจะแยกพรรคไหม
ก็ไม่ครับตอนนี้นะครับก็คือยังเคลียร์กันได้ก็คือยื่นหมูยื่นแมวตอนนี้ก็คือพอวันจันทร์คือพรุ่งนี้เนี่ย
ครับ
ได้ยินว่าคุณยลดา
ครับ
ภรรยากำนันป้อเนี่ยก็จะไปลงสมัครแล้วก็ลงในนามเพื่อไทยแล้วก็วันนี้ถ้าคุณจิตรวรรณเข้าป้ายชนะได้เนี่ยก็ถือว่าจบ
ครับ ครับ จบ
ศึกนี้กันไปนะครับ
แล้วก็จริงๆเนี่ย ลูกสาวกำนันป้อก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอยู่ด้วยนะครับก็
วัฒนธรรม ครับคุณสุดาวรรณนะครับ
<laughs> ถ้าอะไรนะเปิดศึกกันไปกันมาอาจจะมีปัญหาภายในเรื่องต้องเปลี่ยนรัฐมนตรีหรือเปล่า
ยุ่งอีกครับ
ยุ่งไว้อีกนะครับ
ครับ
ต้องดูนะการเมืองเพราะฉะนั้นการเมืองท้องถิ่นมันผูกพันการเมืองระดับชาติจริงๆ
ครับ
ขณะที่สีส้ม
ครับ
หวังจะปักหมุด ท้องถิ่นปักธงท้องถิ่นให้ได้ผ่านมาแล้ว3 ปี
ครับ
ยังไม่ได้สักที
ใช่ครับ
ในอบจ.ตอนนั้นก็ต้องมาคุยเยอะ
ครับ
โม้เยอะผมก็ได้รับฟังการ
ครับ
ว่าคุณธนาธรคุณพิธา ว่าสุดท้ายเขาจะปักธงท้องถิ่นให้ได้ ตอนนี้ผ่านมา2 ปี3 ปียังไม่ได้เลยนะ
ครับ จริงๆปี63ก็มีส่งอยู่บ้างนะครับก็ไม่ได้แล้วก็พอมาปี65นี่มีการเหมือนว่ามีการเลือกซ่อมเลือกอะไรเงี้ย2จังหวัดก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ปี67ปีนี้นะครับที่เราเล่าให้ฟังว่าลาออกไปก่อน27จังหวัดยังไม่ได้เลย
ไม่ได้ ครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตอนนี้เขาหวังอยู่นะต้องบอกว่าเป็นบทเรียนให้พรรคส้มรู้
นะครับ ใช่ครับ
เหมือนกันว่าการเลือกตั้งระหว่างประเทศระดับประเทศ
ครับ
ซึ่งเขาได้เยอะนะ
ใช่ครับ
กับระดับท้องถิ่นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ครับ
นะครับตอนนี้พรรคส้มพรรคประชาชนส่งผู้สมัครในนามพรรคประชาชนที่ไหนบ้างครับ
18 คนนะครับก็คือเดิมเนี่ยประกาศไว้12แล้วมาประกาศเพิ่มอีก6นะครับ
18 คน ครับ
ก็คือเป็นจังหวัดที่เขามีสสแล้วก็มีเป้าหมายนะครับ
และก็คิดว่าแข็งแรงนะครับแข็งแรง
ใช่ครับอย่างเช่นตราดนะครับที่จังหวัดที่ใหญ่ๆของเขานะครับภูเก็ตแล้วก็จังหวัดยุทธศาสตร์ของเขาอย่างเช่นเชียงใหม่เนี่ยส่งนะครับ
ครับ เนี่ยไปดูนะฮะเขาประกบคู่มวยคู่แข่งเลยฮะ
ครับ ประกบคู่แข่งให้ดูนะครับ
ว่าเป็น 18คู่กล้าของเขาที่จะโค่นล้มบ้านใหญ่
ครับ ครับส่วนใหญ่คู่แข่งคือบ้านใหญ่ครับ
บ้านใหญ่
นะครับ
แต่อย่าลืมนะครับตอนนี้สิ่งที่เขารู้และเขาบอกว่าใน18จังหวัดที่ส่งเนี่ยโอกาสเยอะที่สุดน่าจะอยู่ที่นครนายก
นครนายกครับ
ทำไมต้องโอกาสเยอะที่นครนายก
คือนครนายกเนี่ยเป็นนายกอยู่แล้วครับ
อ๋อ
คือเป็นนายกอบจไม่ใช่หน้าใหม่นะครับเป็นนายกอบจอยู่ปัจจุบัน
เป็นบ้านใหญ่อยู่
แล้วก็เป็นบ้านใหญ่ด้วยเป็นหลานของตระกูลกิตติธเนศวรครับ
อ๋อกิติเตศวรเนี่ย
ครับ
ก็คือสสตระกูลสสการเมืองตอนนี้อยู่พรรคอะไรภูมิใจไทย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมเมื่อก่อนอยู่ พรรคชาติไทยมาพรรคไทยรักไทยแล้วตอนที่คุณทักษิณไม่อยู่แล้วเนี่ยไปอยู่พรรคภูมิใจไทย
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ลูกเนี่ยมาอยู่พรรคส้ม
ครับ
พรรคส้มชื่ออะไรนะ
ชื่อคุณจิมครับชื่อคุณจิมนะฮะก็ตอนนี้ก็เปิดตัวแล้วเป็นอดีตนายกนะครับซึ่งเดี๋ยวนะก็คือครบวาระแล้วนะครับ
ครับ ทีนี้ถ้าได้เพราะส้มหรือเพราะบ้านใหญ่ <laughs> เพราะเป็นนายกอยู่
ก็อาจจะผสมกันอันนี้ต้อง
ผสมคือเติมคะแนน
ผสมกัน ใช่ครับ
อาจจะได้คะแนนล้นหลามมากขึ้น
ครับ
คือนอกจากได้เรื่องของ การเป็นนักการเมืองบ้านใหญ่และพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยเป็นนายกอบจอยู่แล้วแต่มีคะแนนนิยมของพรรคเข้ามาเติมเพราะเฉพาะคะแนนนิยมของพรรคเนี่ย
นี่นะคนนี้นะฮะ ครับ ครับ ครับ
ในการเลือกตั้งอบจ. ต้องฟันธงพูดตรงๆว่าสู้คะแนนไม่ได้
ครับ
บ้านใหญ่ไม่ได้เลย
ใช่ครับคือถึงแม้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยตอนที่เลือกตั้งปี66เนี่ยบางจังหวัดเนี่ยได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์เยอะแต่พอมาเลือกตั้งอบจ.มันไม่เป็นไปตามนั้น
ก็อาจจะเป็น
นี่นะครับ
ถอดบทเรียนนะ
แต่คนเนี้ยที่เขาบอกว่าจะเป็น นายกส้มคนแรกคือคุณจิมจักรพันธ์นะครับ
แต่ก็ไม่ใช่ส้มโดยเนื้อแท้
ครับ
ทีนี้มันต้องถอดบทเรียนว่าไปสร้างลำบากต้องไปแบบว่าชักชวน
ครับ
บ้านใหญ่ที่พอจะไปกันได้เนี่ย
แล้วก็คุมเรื่องการทำงานให้เป็นแนวใหม่อย่างนี้นะครับเป็นไปได้ครับ
ให้เป็นแนวใหม่เอานายกคนรุ่นใหม่ที่เป็นแนวใหม่สร้างคะแนนนิยมใหม่ให้ค่อยๆปรับเปลี่ยนการบอกว่าเอาน้ำใหม่มาไล่น้ำเก่าเนี่ยยาก
ครับ ครับ ยาก